สวัสดีฮะเราอยู่เกมYandere simulator นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เขาทำเกมเสร็จไปแล้วประมาณ 11% นะครับ ก็จะ <laughs> เมื่อกี้แวบๆ อะไรเอ่ย confirm ไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็วันอังคารแล้วนะครับ วันอังคารก็ดีแล้ว เพราะผมเกลียดวันจันทร์นะครับเกลียดวันจันทร์มาก โอเคมาดู <laughs> ลายเกงในอุ้ยเพิ่งเพิ่มมาใหม่ด้วย โอ้โห ยิ่งกว่า G String สุดยอด ยิ่งกว่า T-Back ด้วย เอ๊ะ แล้วกูรู้เรื่องอย่างนี้ได้ไงเนี่ย อ๋อ ก็ต้องศึกษากันบ้างอะเนอะนะครับ เรื่องอย่างนี้มันต้อง <laughs> นิดๆหน่อยๆเอ้ย มีรูปหัวใจติดอยู่ด้วย นี่ เผื่อว่ารุ่นพี่เห็นแล้วรุ่นพี่จะปิ๊งเลยนะครับ นี่คือของรุ่นพี่นะครับ อันนี้เป็นพลาสเตอร์ยา แปรงสีฟันแล้วก็แอปเปิลที่รุ่นพี่กินไว้ มันก็ยังเก็บมาเนอะนะครับ โอเค ไปโรงเรียนกัน ไปโรงเรียนสายเนี่ย ไปเราดักรุ่นพี่ด้วยนะครับ รุ่นพี่อยู่ไหนเนี่ย รุ่นพี่ เอ้ย มีรั้วแล้วด้วย เอ้ย ไม่ใช่รั้ว มีน้ำพุด้วยนะครับ เพิ่งมาใหม่ เพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ย ยังไงมาแล้ว มาแล้ว กด R เก็บไว้ก่อน เก็บ ฟุบ เก็บ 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 เก็บไว้ ใช่รุ่นพี่ปะเนี่ย คนเนี้ยใช่เว้ย หัวใจ เอ้า
What's up with her?
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่เจอขี้ติดอยู่ที่หน้ารุ่นพี่ค่ะ อันนี้จะเป็นข้ออ้างของคนที่รีบร้อนอ้างเกินไปนะ มันจะอ้างแบบแปลกๆ <laughs> ไปรอดักรุ่นพี่ที่ห้องน้ำดีกว่า แล้วก็ข่มขืนแม่งเลย โฉดมาก อาจารย์มาเร็วจัง เพิ่งจะตี 7เองอาจารย์ ตี 7 4 นาที มาไวๆคุยกับอาจารย์หน่อยครับ อาจารย์ เอาเปล่า สนใจแบ่งรุ่นพี่กับหนูเปล่า แต่อาจารย์ต้องช่วยวางแผน อาจารย์นี่ผมตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย อาจารย์นี่สายโหดเลยนะบอกให้ สายคาราเต้ด้วย ป้องกัน โอ้โห แถมหน้าแม่งเหมือนไปหมดเลย เป็นร่างโคลนของตูหรือเปล่าเนี่ย แล้วนั่นอะไรครับ สีเหรอ เด็กกุ้ยที่ไหนเอามาฉีดสีเล่นนะดูดิโหดร้ายมาก เอ้ยไม่ใช่ดิ มันหน้ากาก ไม่ใช่สีครับ โอ้ย frame rate ตก ตรงเนี้ยนะ อ๋อ มันก็น่าอยู่หรอกดูดิฮะ คนมากันเยอะขึ้น เป็น patch ใหม่นะครับ เป็นตัวเกมเวอร์ชันใหม่แล้ว เรามาสำรวจในโรงเรียนต่อ โอ้โห โอ้ frame rate ตกแล้ว ขอดูตรงนี้แป๊บ ว้าว หนุ่มใหญ่ๆ โอ้ my god น่ารักด้วย เดินทะลุ <laughs> ทะลุประตูแม่งเลย โอ้นี่ห้องนี้มีไว้ทำไมเนี่ย ห้องนี้ก็เช่นกัน เราไปลงยิมดีกว่าครับ นี่ ลงยิม ลงยิม มาเช็คดูครับ มีอะไรมาใหม่ไหม ไม่มีเป็นที่ปราศัยของผอ.นะครับ เอาขึ้นมาได้เลยเหรอ ไหนขึ้นไปดูดิฮะมีอะไรอัปเดตใหม่ไหม ทะลุหน้าต่างได้นะครับเป็น ทะลุประตูก็ได้นะครับ สุดยอดเลย โอ้โห โดดลงไปจะตายปะเนี่ยขาหักเปล่า ช่างมันเถอะ นะครับถือว่าเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆมันไม่น้อยอะ <laughs> บั๊กยังใหญ่หลวงแต่ว่าก็ simulator นะครับ เกมไหนที่ขึ้นชื่อคำว่า simulator เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีบั๊กแน่นอน นะครับ รุ่นพี่แอบถ่ายหน่อยแอบถ่าย แอบโคตรแอบเลย ถ่ายอ้าวยิ้มแชะ ส่องไว้ เนี่ยครับ <laughs> เหมือนจะลุมกินโต๊ะยังไงไม่รู้เป็นชาวลิลลี่นะ ลิลลี่ ตีชิงอ่ะตีชิง เอ้ยนี่มันห้องน้ำชายโอ้โห ต้องสำรวจ โอ้โคตรมืดเลย open เปิดเจอผู้ชายอาจจะ นั่งขี้อยู่ก็เป็นได้เอาไม่มีแฮะ ในเมื่อผู้ชายเสร็จแล้วก็ต้องผู้หญิงต่อเลย <laughs> อาจเจอ service กระจาย service นะครับเจอผู้หญิงนั่งขี้ <laughs> service ตรงไหนแล้วนั่น โอ้โหชักโครกก็ไม่กด bug นิดหน่อย อ๋อส้วมตันเนี่ย ใครมาขี้เอาไว้ครับขี้ซะใหญ่อะมันไปอุดตันนะ มืดด้วยเปิดไฟหน่อยครับเดี๋ยวแม่งลื่นตายอันนี้เปิดเลยเหรอ เปิดเหมือนปิดเลย โอ้ ห้องนี้ล่ะห้องว่างปะ ห้องว่างอีกแล้ว <laughs> เป็นห้องฆาตกรรมสำหรับเราโดยเฉพาะเลยนะครับเขาทำมาให้เนี่ยก็ขอขอบคุณด้วยเอ้ยเดี๋ยว กางเกงไหนอะ เมื่อกี้ใส่จีสติงมาไม่ใช่เหรอก่อนออกจากบ้าน Go to class ไม่เรียนก่อนครับเพิ่งตี 7:30ผมไม่ใช่เด็กขยันขนาดนั้น เอ้ยไม่ใช่ต้องดิฉันไม่ใช่เด็กขยันขนาดนั้นนะฮะ <laughs> โอ้เสียงโคตรแหล่ โอ้อาจารย์ยืนรอใครอะเนี่ยสงสารอาจารย์จุงมีใครมา คุยกับอาจารย์มาเนี่ย นี่ครับมาแอบจิ้ม อุ้ยช่วย
Doing?
เธอจะทำอะไรอะ
Down immediately. You'll be expelled for this.
<gasps> ดูทำหน้าครับทำหน้า <laughs> โดนจับได้ ว่าตูจะลอบฆ่าอาจารย์เปล่าค่ะจริงแล้วหนูลิลลี่ค่ะ หนูจะข่มขืนอาจารย์ แม่ง จับได้ซะก่อน เกิดใหม่เลย ส่วนอีนี่มันคือใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเจอมันตั้งแต่ก่อนอัปเดต 11% แล้ว นะครับเนี่ยมันคืออะไรทำไมอยากขึ้นเว็บกะอีกเหรอเว็บกะ ไปเว็บกะป่ะ ไม่ต้องหัวเราะ <laughs> น่ารักตายแหละแต่ก็น่ารักกันแหละ น่ารักนะ <laughs> ก็น่ารักนั่นแหละ ถ่ายไปด้วยโอ้ทำตาเยิ้มด้วยทำตาฟิน ไปห้องน้ำสิเปิดรุ่นพี่แอบเข้ามาในห้องน้ำนะแล้วก็จะได้ จับกดนะครับในห้องน้ำนี่เลยครับจับกดหมายถึงเอาหน้ากดในลงชักโครก <laughs> เวลารุ่นพี่นอกใจเนี่ยนะครับก็เอาหน้ากดชักโครกเลยฮะ โหดมากมันไม่ใช่การฆ่าผมนะครับ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ผมแดงหมดเลยครับยกเว้นไอ้นี่ผมดำอยู่คนเดียว เป็นคนถูกระเบียบนะครับเป็นคนที่ มีระเบียบวินัยนะครับในเรื่องผม ทุย เฮ้ยแล้วนี่ที่อะไรวะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ทำไมครับเขาเพิ่งก่อสร้างใหม่ครับ <laughs> เพิ่งก่อสร้างใหม่เหรอ เป็นก้อนอิฐอ๋อไม่ใช่มีประตูด้วย โอ้โหเหมือนกับมีไออะไรสักอย่าง เหมือนกับเป็นที่แช่แข็งเหรอแช่อสุจิหรือเปล่าอุบาทอีกแล้ว เปิดอ๋อเสื้อโอ้โหนี่มัน ชุดว่ายน้ำโอ้โห นี่เปลี่ยนชิงโอ้โหแสงแห่งธรรมะ มาบังตัวทำไมเนี่ย นี่ชุดนักเรียน ชิงเอาชุดว่ายน้ำนักเรียนนะ ชุดว่ายน้ำเย็ดรุ่นพี่ต้องปลื้มกูแน่เดี๋ยวก่อนนี่ก่อน ใส่ชุดกลับก่อน เปิดดูสิเผื่ออาจจะมีชุดอื่นอีก อาจจะมีชุดบิกินี่อ๋อนี่มันห้องอาบน้ำนี่ว่า อาบน้ำได้เปล่า อาบน้ำลงอ่างลงอ่างไม่ได้แฮะ งั้นต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเปลี่ยนชุดแล้วไป <laughs> อ่อยรุ่นพี่ รุ่นพี่แม่งมึงต้องหื่นมึงต้องแอบเงียนกูรู้ แค่ไม่แสดงออกรุ่นพี่ค่ะ มาแล้วค่ะ รุ่นพี่รออีนั่นเหรอคะ ไม่ยอมค่ะนี่เลย ถึงจะเล็กโอ้โหเดี๋ยวเพิ่งสังเกตนะผม นะครับเหมือนมันจะสั่นได้ นะครับเหมือนจะสั่นได้ครับผม จริงจังนะเนี่ย มันสั่นได้ครับ สุดยอดเก็บรายละเอียดดีมากเกมนี้ยอมรับยกนิ้วโป้งให้เลยนิ้วโป้งตีน รุ่นพี่ขา รุ่นพี่แม่งเมิน เอ้า
Hey, cut it out! That's really creepy.
อะไร
Leave me alone.
รุ่นพี่แม่งมึงหยิ่งชิบหายเลย กูแค่เข้าใกล้หน่อยนิดหน่อยก็ไม่ได้
I can never face my senpai again.
โอ้โห เดินเข้าใกล้นิดหน่อยก็ไม่ได้ครับผมมันไล่ออกเลยบอกว่าไอ้ฉันอยู่คนเดียวนะ อย่ามาเข้าใกล้ฉัน โถหรือว่ามึงเป็นเกย์วะรุ่นพี่ วันพุธแล้วนะครับ วันพุธเอ้ยวันศุกร์ก็ deadline นี่ว่า deadline ในการ ตามสืบว่ารุ่นพี่มีคนที่ชอบหรือว่า มีใครมาชอบหรือเปล่า นะครับนี่ครับ ใส่ไม่ได้ครับ ก็ใส่ไปแล้วนี่ว่า ไหนวะครับขอดูหน่อยได้ไหม ดูหน่อยดิ กระโปรงอะไรเนี่ย ยึดติดเชียวแปะกาวไว้เลยเจ๊ โอ้ดูไม่ได้เลย ตรงนี้เลยครับ <laughs> สีดำ ไปแล้วนะคะ ไอ้ก็ โอเค ดูสิก็ยังสีขาวอยู่ครับโอ้ไม่ปลื้มเลย รู้สึกจะเปลี่ยนตัวได้นะนี่คาบขนมปังครับ เอ้ยใส่แว่นเราชอบสาวแว่น สาวแว่นน่ารักมาก แล้วก็นี่เท่ไปเลยโรคจิตนะครับแอบฉุดไปข่มขืนก็ยังได้ นะครับแต่เราไม่เอาครับผมนะครับมันจะเสียศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงครับ ใส่แว่นนะดูดีแล้วชอบนะครับชอบดิฉันคิดว่าในพวก4 5 6 คนตรงนี้นะฮะ มันอาจจะมีใครบางคนจะสารภาพรักกับรุ่นพี่ชัวร์เลยตรงนั้นต้องเชือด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 เลยนี่แน่ นี่แน่ <laughs> ผู้ชายเหรอนี่แน่ มีกาดสดิบดี เอ้ยมันไม่ฟ้องครู
Leave me to them.
ไม่กลับบ้าน นะดูครับหลักฐานบานเลยทั้งอาวุธเลือดศพ <laughs> โอ้ตายแน่ๆเลยเจ๊ เจ๊ไม่น่ารอดอะเจ๊ เปลี่ยนชุด ฟึบ โอ้ my god เอื้อตายตายตาหลับ นี่เลยค่ะ มาแล้วค่ะโอ้แสงแห่งธรรมโอ้ my god เอ้ยแสงมันก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้นนะ มาปิดอะไรเนี่ยออกไป มันช่างขัดใจ ขัดใจเหลือเกินเอาคุณครูไปดู ดีเลย ว้า
Just
โอ้ดูครูทำตา
you think you're
อุ้ยอุ้ยกูกลัวแล้ว โอ้ ครูขากูจะลิลลี่หนูแล้วค่ะ